เฮ้ยพี่เจเหยียบอะไรอ่ะ พี่เจเหยียบใบไม้ โอ้ ได้ลงเดินแล้วมีความสุข ได้ลงเดินแล้วมีความสุข พี่เจเราจะเดินขึ้นบันไดกันเลยเหรอ เราไม่รอคณะเหรอ หึ เรารอคณะไหมหรือว่าเราจะขึ้นพี่เจขั้นต่อขั้นเลยเหรอลูกอุ้ย ไป เดี๋ยวพี่เจอีกสิบห้าขั้นเอง เอ้ย เฮ้ย อ๋อพี่เจมันยังมีบันไดข้างในอีกอ๋อพี่เจมันยังมีบันไดข้างในอีก เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
ตบมือเร็ว
ปรบมือเย้
เย
้ ดุไหม หน้าท่านดูดุมากเลยนะพี่เจจ้าอยู่สูง พี่จ้า เองเข้าห้องน้ำกันโอ้สวยมาก นี่ อุ้ย อุ้ย โอเคเดี๋ยวเราเดินเล่นตรงนี้ก่อน เดินเดิน สนุกไหมชอบไหม ไหนพี่ที่รักอยู่ไหน พี่ที่รักอยู่ไหนเออเล่นกับพี่ที่รักได้ไหม ขอพี่ที่รักเล่นด้วยได้
โอ้ยทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ ไม่สนแล้วไม่สน ไม่สน ไม่สน
ลูกใครขโมยก่อนนะ
ตุจ้าพระก่อนเร็วตุจ้าเออ จ้า จ้า เขากราบเขากราบเขากราบเอายกปูดขึ้นมายกปูดขึ้นมา
เย็นมือไหมลูก
เขากราบเองเขากราบ
เดี๋ยวป้าเอ้ยมี
มีมีมีเดี๋ยวไม่เป็นไรให้เขาเล่น
โอ้โหเต็มที่เลย
กราบแบบตอนนี้ไม่ได้กราบอะ
อ้าว
เดินสิครับ
เจเราเดินได้แล้วลูก
ขอผ้าเปียกหน่อยครับ
ที่แม่ที่แม่ ทีนี่เขาต้องเข้าแล้วค่ะตอนนี้
เอามาทั้งห่อเลยเอามาทั้งห่อเลย โอ้ยโยโอ้ยโย
เข้ามาสถานที่ของเขาเนี่ยคือเขารู้สึกคุ้นเคย
หนูอะ handsome handsome
ขอบคุณครับก่อนยังขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับขอบ
handsome handsome
เขาบอกว่าถ้านะฮะเด็กที่ขอมากับสถานที่ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ได้กลับมาที่เดิมที่เขาเคยอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกคุ้นเคยเขามีความสุขเขาจะอยู่กับนะฮะเหมือนกับที่ที่เขาเคยอยู่มานั่นเอง
อ๋อ พีเจก็เลย
หา เลย
happy alert เลย
happy เลยใช่ไหม
เข้าวัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็จะ happy ไม่เคยร้องเลย
ค่ะเนี่ยดูดิ ไปคุยกับเขาไปทั่วเลยนะนะดู ให้เหมือนมีเป็นเดอะแบกเนาะที่นี่เพราะว่าที่นี่เขามาขอพรเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรง เหมือนมีแล้วก็เจเจจะได้ร่างกายแข็งแรง นี่ครอบครัวของพ่อตี้แล้วก็น้องเวลานะครับ